สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมารีวิวอุปกรณ์ ที่ทำหน้าที่เป็น card reader นะครับ หรือว่าเป็นตัวอ่านการ์ดนะครับ อุปกรณ์ชนิดนี้เนี่ยก็ถูกใช้กันบ่อยสำหรับคนที่ชอบใช้กล้องดิจิทัลนะครับ แล้วก็ต้องการ โอนถ่ายข้อมูลเข้ามายังคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว แบรนด์ที่ชื่อว่า vention นะครับ เป็นแบรนด์ของจีนนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยก็ไม่ได้สูงมาก แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีงบประมาณจำกัดนะครับ เท่าที่ลองใช้เนี่ยก็ถือว่ามีคุณภาพใช้ได้เลยนะครับ เราลองมาดูจากตัวกล่องนะครับนะ เรามาดูกันนะครับ แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยก็แพ็กเกจทำออกมาก็ใช้ได้นะครับ สวยงามดีนะครับ แล้วก็แกะออกมาอย่างนี้นะครับ จริงๆอันนี้เราใช้มาก่อนแล้วนะครับนะ คือจุดเด่นของตัวเนี้ย เขาก็จะมีรายละเอียดนะครับ มีคู่มือให้อยู่ด้านล่างนะครับเนาะ เป็นภาษาอังกฤษกับจีนนะครับ คือจุดเด่นของตัวเนี้ยที่อยากจะมาแนะนำเนี่ย เป็นเพราะว่า เป็น card reader นะครับ เป็นตัวอ่านการ์ด ที่เป็น SD card กับ micro SD card เนี่ย ที่มีจุดเด่นก็คือว่า มีพอร์ตของการเชื่อมต่อเนี่ยเป็น USB Type C นะครับเนาะซึ่งก็เป็นพอร์ตที่นิยมกันมากในปัจจุบันนี้นะครับ Type C นะฮะ speed รองรับที่ USB 3.0 ก็คือประมาณ5 กิกะบิตนะครับ5 กิกะบิต per sec นะครับ แล้วก็มีหัวที่เป็นหัว USB นะครับ แต่จุดเด่นของเขาเนี่ยคือเขาสามารถที่จะพับ ตรงนี้นะครับ USB 3 ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นพอร์ต USB ทั่วไปใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะ ดันหัวนะครับ ดันหัวออกเป็น micro USB ได้นะครับ อย่างนี้นะฮะ ดูหัวดีๆนะครับ ตรงนี้นะครับ กลายเป็น micro USB ละ นะฮะซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นหัวรุ่นเก่านะครับ แต่มันก็สามารถ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะฮะโทรศัพท์ที่ มีการเชื่อมต่อพอร์ตเป็น micro USB ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เราก็ถ้าเราต้องทำเป็น USB แล้วก็เลื่อนหัวตัวนี้เข้ามาปิดทับ อย่างนี้นะครับ ก็จะเสียบกับ USB ทั่วไปได้นะครับ ตอนแกะอาจจะต้องมีจังหวะนิดนึงนะครับอย่างนี้ครับ แกะออกมานะฮะ ก็เสียบกับโทรศัพท์ที่เป็น micro USB ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาการ์ด micro SD card อะไรพวกนี้สามารถโอนถ่ายได้ แต่อย่าลืมนะครับว่าอุปกรณ์ต้องรองรับมาตรฐานที่เป็น otg ด้วยก็คือเอา เหมือนกับอารมณ์เหมือนกับคอมพิวเตอร์เสียบแฟลชไดรฟ์เนาะคือถ้าเราใส่การ์ดแล้วก็จิ้มไปที่ โทรศัพท์โดยใช้พอร์ตพวกนี้มันก็จะเห็นเป็นไดรฟ์อีกไดรฟ์หนึ่งเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูด้วยนะครับว่าเป็นไงเนาะ วิธีการใช้ก็ผมขอยกตัวอย่างที่ ตัว ไมโครตัวไม่ใช่ไมโครครับเป็น SD card ธรรมดานะครับ ลืมบอกไปนะครับตัววัสดุของ Vention เนี่ยจะเป็นเหมือนอลูมิเนียมนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้งานไปสักช่วงนึงเนี่ยตัวอลูมิเนียมพวกนี้จะระบายความร้อนค่อนข้างเร็วนะครับอาจจะมีความรู้สึกอุ่นๆนะครับแต่มองในเชิงการใช้งานเนี่ยมันเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะระบายความร้อนออกมาได้เร็วนะครับ ก็จะมีช่องเสียบนะครับส่วนที่เป็น micro SD card กับ SD card ข้างบนนี้นะครับ นี่นะครับ SD card เราก็สามารถที่จะเสียบเข้าไปได้เลย อย่างนี้นะครับเสียบตรงอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เสียบเข้าไป นะครับ ทีนี้ เรื่องที่ต้องระวังนิดนึงก็คือว่าบางคนเนี่ยเรามี card reader เราอาจจะไม่รู้ว่า ตัว card reader เนี่ยมันอาจจะไม่ support ตัวการ์ดที่มี speed สูงนะครับ เนาะ USH 1 กับ USH 2 นะครับ เป็นเรื่องมาตรฐานนะครับถ้าเป็นเวอร์ชัน USH 1 เนี่ย นะครับ จะมีหลักสังเกตง่ายๆเลยนะ SD card เนี่ยเราไม่พลิกด้านหลังถ้ารุ่น1เนี่ยมันจะมีแถบทองแดงอยู่1แถบ นะครับอันนี้คือความเร็วยังไม่สูงมากนะครับ แต่ถ้าเป็น รุ่นที่เป็นความเร็วสูงนะครับ อาจจะหายากนิดนึงนะครับถ้าไม่ใช่คนที่ใช้การ์ดรุ่นความเร็วสูงจริงเนี่ยสังเกตดูนะครับ มันจะมีแถบ ที่เป็นทองแดงเนี่ยอยู่2แถบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานที่เป็น ชนิด2นะครับ USH 2นะครับหรือ USS เนี่ยแหละจำไม่ค่อยได้นะครับนะมีเวอร์ชัน1กับเวอร์ชัน2นะสังเกตง่ายๆครับ speed เวอร์ชัน1 speed น้อยกว่าจะมีบั้ง1ขีดนะครับ1แถวส่วนเวอร์ชันที่มี speed ความเร็วสูงเนี่ยจะมี2แถวนะครับ ตรงนี้เนี่ย card reader บางรุ่นเนี่ยไม่รองรับนะครับต้องดูดีๆนะครับนะและแม้กระทั่งกล้องดิจิตอลบางรุ่นเนี่ย เสียบตัวเนี้ย ซื้อความเร็วสูงมาเสียบใช้ไม่ได้ก็มีนะครับอย่างตัวผมเองก็คือ Ricoh GR3 เนี่ยเสียบแล้วตัวการ์ดไม่เจอเลยนะครับเพราะว่าไม่รองรับมาตรฐานรุ่น speed สูงนะครับส่วนใหญ่การ์ดพวกนี้ก็จะมี speed ที่สูงแล้วก็ราคาสูงด้วยส่วนใหญ่จะใช้กับกล้องดิจิทัลที่เป็นสายวิดีโอนะครับเนาะก็บอกไว้ก่อนนะครับคือบางคนแบบเฮ้ยซื้อ high speed มาปรากฏว่ากล้องไม่รองรับใส่ก็ไม่เจอนะครับแล้วก็ข้อจำกัดของตัว card reader รุ่นนี้นะครับ จากผู้ผลิตเนี่ยบอกว่า จะรองรับที่ความจุสูงสุดคือ 256 กิกะไบต์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อการ์ดที่มี ขนาดความจุเกิน 256 กิกะไบต์เนี่ยก็จะใช้ไม่ได้ละนะครับ แต่ถ้าเราใช้กล้องทั่วไปก็ สัก 128 นี้ ถือว่าเยอะแล้วนะครับนะ ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับเนาะจะบอกว่าตัวการ์ดเนี่ยตัว card reader ตัวเนี้ย วัสดุค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยหลากหลายนะครับ มี Type C มี USB แล้วก็มี micro USB ด้วยนะครับ แล้วก็ รองรับ speed ที่ USB 3.0 ก็คือ 5 Gigabit per sec นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า ถ้ามันเป็น USB Type C อย่างเงี้ย ปกติมันก็จิ้มกับโทรศัพท์ได้ใช่ไหมครับ ถ้าโทรศัพท์เรารองรับ นะฮะ otg เนี่ยมันจะต้องเจอการ์ดที่เราเสียบ เดี๋ยวลองมารีวิวดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบ SD card ของ Toshiba ที่เป็น รุ่น 2 นะครับนะรุ่น 2 ลองเสียบดูนะครับ ลองเสียบดูเสียบการ์ดเข้าไปก่อนนะฮะ อย่างนี้เข้าไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราลองเอามาเสียบกับโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ต้องรองรับ otg นะครับ ลองดูนะฮะ เสียบ Type C ไปนะ Type C ไป ดูซิว่าจะรองรับหรือเปล่านะครับ นะฮะ มีเจอ USB ตรงนี้ขึ้นมาละนะครับ เราลองดูซิว่าจะเจอไหม เจอนะครับ เจอเลยนะฮะ เจอเข้ามาที่การ์ดเลยนะฮะ นะฮะ การ์ดตัวนี้ผมเคยใช้กับกล้อง Ricoh นะครับ ก็จะขึ้นโฟลเดอร์ที่เป็น Ricoh นะครับ กับของพานาเนาะ DSIM เข้าไปดูเห็นไหมฮะ ก็จะเจอ เจอเลยนะครับ ลองดู สามารถที่จะเข้าไปดูรูปได้นะครับ อันนี้เป็นรูปที่อยู่ในตัว SD card ตัวนี้นะครับนะ ก็เลื่อนดู ลองดูก่อน นะครับ นะฮะ ก็สามารถที่จะเข้าถึงตัว SD card ตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยการเสียบผ่านพอร์ต USB Type C นะครับ แต่ขอย้ำนะครับว่าตัวโทรศัพท์จะต้องรองรับ otg ด้วยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ สะดวกมากครับ เอามาต่อกับโทรศัพท์ได้เลย นะครับ เนาะ ก็ ลืมบอกไปครับ สุดท้ายนี้ ราคาของตัว card reader ตัวนี้เนี่ย คือราคายี่ห้อของยี่ห้อ Vention เนี่ยราคาค่อนข้างเป็นมิตรนะครับ ราคาพูดตรงๆก็คือราคาค่อนข้างถูกนะครับ ก็ประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ ประมาณ 200 กว่าบาท ไม่ถึง 300 บาท ใครสนใจก็ลองไปซื้อได้นะครับ ราคาไม่แรงแล้วก็วัสดุค่อนข้างใช้ได้ดีเลย ส่วนเรื่องความทนทานเนี่ยเนื่องจากซื้อใหม่นะครับ ผมก็ยังไม่กล้าฟันธงมากนัก ก็จะลองใช้ไปสักพักหนึ่งถ้ามีข่าวสารอะไรก็จะมา เล่าสู่กันฟังอีกทีนะครับ ในช่อง DOiDU นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ